ลมแน่น ฝั่งนี้โล่งหน่อยนะคะ แต่ว่าทางนี้จะมีเป็นเต็นท์ผ้าใบนั่งนะคะทุกคน หน้าหาดนะคะ ฝั่งโน้นจะไม่มี
แต่ก่อนไม่มีนะเนี่ย
ทางนี้ตั้งเต็นท์ตั้งเก้าอี้ผ้าใบเนาะ เต็มเลยค่ะทางนี้ โซนโน้นไม่มี เขาให้มาตั้งโซนนี้โซนเดียว เขาให้ตั้งโซนนี้ โซนนี้จะเต็มเลยอะ เต็นท์กับเก้าอี้กางผ้าใบ ยาว ทีนี้ยาวจนสุดซอย สุดหน้าหาดฝั่งนี้ โอ้ ฝั่งนี้นั่ง เขาจะนั่งปิกนิกกันเองเยอะ เอาที่มานั่งนะคะตรงนี้ มันเป็นโซนอยู่เนาะ ยาวนะคะทุกคน ทางนี้ส่วนตัวเลย ทางนี้จอดรถใน เขาเรียกอะไรอะ ฟุตบาท เขาทำเป็นปูลูกตัวหนอน จอดรถได้เลยทางนี้จะส่วนตัวมากเลย เพราะว่าถนนมันแคบค่ะทุกคน พอถนนมันแคบสามารถนั่งทานอาหารได้นะคะ เป็นผ้าใบ ทางนี้จะเป็นโซนคนจะมาน้อย แต่มันสะดวกในการจอดรถนะที่นี่ แต่คนจะไม่เยอะ ชมไปเรื่อยๆค่ะทุกคน
ใช่ พอดีเลย
เห็นไหมตรงนี้ ก็ปูตัวหนอน ปลูกมะพร้าว ก็ทั้งแม่ค้าทั้งรถนักท่องเที่ยวนะคะ ดูโซนนี้ก็เยอะนะคะทุกคน ตะวันก็ยังสวยงามนะคะ เห็นไหมคะ ตะวันสวยงามค่ะ คนก็เยอะนะคะ